ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนมะม่วง นะครับวันนี้ ผมจะพามาดูสวนมะม่วง ที่ผมได้ครับ ที่ทำอยู่ ทุกวันนี้นะครับ จากความพยายามที่เราทำมา เข้าปีที่สองนะครับ ปีนี้เราก็ประสบ ความสำเร็จ ด้วยดีนะครับมะม่วง ปีนี้ของเรานี่ ออกลูกออกผลผลิตค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์มากเลยครับ จากปีที่แล้วนะครับของเรา ประสบกับ ปัญหา เจอทั้งเชื้อโรคนะครับโรคยางไหล โรคแมลง นะครับหลายๆอย่าง นะครับ ซึ่งปีที่แล้วเราเราโดนหนัก และกว่าจะแก้ไข นะครับจน จนได้อย่างนี้นะครับ ก็ ต้องใช้ความมานะ ความพยายาม หลายอย่างครับ ป้องกันทั้งเชื้อโรคเชื้อรา นะครับ โรคยางไหล ของเราก็สูญเสียไปหลายต้นนะครับมันก็ยืน ยืนตายภายไปเลยนะครับ วันนี้เราพามาดูมะม่วง นะครับกินของที่บ้านฮงที่ผมได้ทำอยู่ นะครับ นะครับ ของเรานี่ไม่ใช่ต้นเดียวนะครับ หลายต้นนะครับสามร้อยกว่าต้น ตอนนี้ของเราครับดูนะครับแต่ละช่อนะครับ แต่ละช่อแต่ละช่อนะครับ ของเรานี่ติดเยอะมากๆเลยนะครับปีนี้ก็เหลือแต่ว่า เราจะต้องดูแลให้ลูกของเขา อุดมสมบูรณ์ ต่อไปนะครับช่วงนี้น้ำเราก็จะขาดไม่ได้ มันก็จะมีปัญหา ตามมาอีกหนึ่งประการเพราะว่า ปีนี้ถ้าอาจจะแรงเยอะหน่อย ครับ ซึ่ง ก็ยังเหลือเรื่องจัดการเรื่องของระบบ น้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่เรามาพามันดูครับ เยอะมากนะครับ เรามีเยอะ สมบูรณ์นะครับนับดูเลยครับช่อช่อหนึ่งนะครับ ดูครับ ดูลูกได้เลยนะครับ ติดเยอะมากนะครับ แต่ละช่อ ซึ่งบางบางต้นนี่ก็ลูกลูกใหญ่แล้วนะครับ บางต้นก็นะครับ ลูกหัวนิ้วโป้งโป้งมือแล้วครับ ครับบางต้นก็ลูกนี่ครับใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือเข้าไปแล้ว ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ อัปเดตเกี่ยวกับวิธีการดูแลการบำรุงการรักษาอีกทีนะครับ เพราะว่า ลองมานี่ก็ สองปีเต็มๆนะครับ ถือว่าปีนี้เราประสบ ความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นกับการจัดการเรื่องโรคและแมลง นะครับ เดี๋ยวผมจะ คลิปต่อไปจะแนะนำเรื่อง การดูแลการรักษาอีกทีหนึ่งนะครับ ขอดูผลผลิตของ รอบนี้ก่อนว่ามันจะ สมบูรณ์ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ จะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ